อ้ส้มเขาเหรอนี่ยเได้เปล่ยนทางดนึงนะขนาก็มัดตัวนีมีน้องเขาน่าเนี่ยได้เปลี่ยนทางดนึงต่ต่อมันก็ขนี่นี่ได้เปลนทางมีกุจกมีควานะนะน้า้อนแกเได้เปลนทางทางสังหัวมรัเนี่ยนี่เขาได้เปลี่ยนทางเอ้นี่ยหวหางมีหางนั่กาหามะกูนเนี่ยนมีดินังเลนยังก็มีหางนเนาะนี่ย <iley inc> ต้องมันก็ไดเป็นนักเขามาผาม,มาในเต่บางงานเะนี่ยเออนั่งก็ไดเป็นห้างห้างสัมภาษณ์ด้วยดีครับ <What? S 1> เออรูปอะไรไม่รู้รัวเองนะฮะแน่แน่แน,น,น,น่สวยมากเลยที่ใส่รูปมีเยอะแยะมาเที่ยวกันได้นะครับทั้งอำเภอเทิงอําเภอเทิงจังหวัดสิงห์บุรีรๆๆมันก็จะไกลหน่อยไกลมันไกลไม่รู้แต่มาได้ มาเลยลเลยวกันเนาะนะครับเดี๋ยวถ่าแค่ทางน้ำนะครับ <c oughs> ขาดดเกลับเปื่องนั่กันเนะเาะตทางใต้บุญก็ได้มีศูนย์ศูนย์หมอแล้วกันเนาะข้าในเหมือนข้าวโควิดพอมันก็เต็มพอมีไฟมาเลยน,นะครับเนี่ยครับนี่ก็ได้เป็นทางมาคนมาแค่ลนเนาะเนี่ยครับม้านเลยี่น้องเอลยนี่ก็ได้เป็นแค่นี่ก็ได้เป็นแค่ทางเทีงอันเนี่ยครับเนาะเนะี่ยครับมันได้ขี่องุ่นจ้ากับมะม่ายในกันเนาะในครับเนี่ยเน,นี่ยครับเนี่ยนะนครับ แนวว่าบุญรัดดอหอแนวบ้านของคน้นนะะนั้นน่น่ดขนาพี่น้องรับต้องลองใ้นขาเนใ้นานะเป็นแค่พักเป็นเชื่อว่าเป็นแค่พักมรลัดนี่คณะนันเนี่นครับเน่ยบุญรัดดอมรนี่น้นนี่มีคนมาหลงนะครับมาทางด่านครับมาทางด่างครับดงนั้นมันมีทางด่างรับอ๋อลแห่หมักแห่ตองนํานะครับนี่ยคาะนี่ครับนี่ครับโอ้ย นี่มันงะกันีานดีน้อยว่าน่นรูออตัวงอยขาเอาไปฮะตัวนึงตัโอ้ยมีสีหาคกนน้ำเดียวขเนี่ติกุบอันนะี้ารนะเน่ตังน่บินยังนแนต้งแอันนี้บินยังยังหรอเน่ยจนั่นจมงยังอะไรจินัน่ยจมงอจยังนโอน่าอ้ ดูโ <screws> <ground> <desserts> อ oneself, mm ้เมียงอะไรด้วยนะดูโล้ซาดูโลเซานะครับคุณพ่องอ่าเรื่องเขาอะไรขนาดนี่ละเรื่องเขาอะไรมันควบเขาครับอันนี้เนี่ยเมียงตุโลเสาให้อาหารได้นะครับเสนอให้อาหารได้มันไม่กินเรามันกินแต่อาหารนะครับนี่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้อะไรแล้โอ้ไม่เป็นไรอะไรโอ้ทีอลยอะไรอะไรจเป็นนาดูโตใช่หมเนี่ยอันนี้ว่าจะเปนทางกระตุ้นขนถนนนะครับนกเป็นแม่งอะไันังกินะครนคระบนคณะในโซ่็นคู่กงไม่ขาดนคะนะนคนะนคน เอ้ยงคบเนน่น่น้าวด้วยนะเนี่ยครเนาะเนี่ยนี่ยคนี่ยเป็นเท้างันเออเนี่ยครัากมามาเลย้งวันต้องขึ้นเขาเนี่ยมอกขึ้ครนาะมอกขึ้น่นหมอกขึ้นนั่นนั่นยังเปลี่ยนตไหนกัน้เน่ยนั่นเออยังเปลี่ยนไหนมุกะไรงมาบ้าเนยโอ้ต้องอะไเท้างันเยเนี่ยครเนาะ ผมย้อนลบนะเนีครับผมยนอัันลีันลิันีก็ได้จำจำค่าเนาะผมพันลีมัดด้วยจำจำค่าเนี่ครับเออขับเสียกทำเร็ขนานั้นเยครับเฮสไตสไตนียครับหอยังหัวนะหอยสังหอยอย่างหัอันนี้หมักรอดเร็ว้องขนาดนั้นเนี่ยฮะ นั่นนะอ้าวเอัเลนะครับหอกหอกนั่นเาได้เป็นส่วนหมอกนะนะนะครับนั่นก็ได้เป็นส่วนหมอกอืมแม่นะครับส่วนหมอกส่วนหมอกทีนาได้เป็นที่เลือนู่นนะครับะังปูนเน่ะนังปูอะไรมีหางดิ้งันาะหางดิ้งนังนังปูนทนัได้เป็นเตียนเาเดีมือไก่นั่นนนขนเนาะนะครับปอตัวยายาสุสีเด็ดหันนำนขนาดนี่นะครับเนาะตาว่าขาได้ถ่ายบันทกที่ แชงนะครับ่มีเ่มีขาก็ได้ขึ้นรุ้ไปดูนะครับจะลืมปันแหงหมกหน้าปึ๊บปื๊ดไม่ซงค่ะพี่น้องค่ะไม่ซงกันหรอเหลือในครัค่ะเดี๋ยวมารีวิวเน่ในกันหรอทหารดี่ทุ่งนาเมืองไทยในกันหรออำเภอเทิงในคณะอำเภอเทิงค่ะอันนี้เป็นควายในคณะเป็นควายค่ะเนาะื้อในเนี่ยเปิ้ลตึกหวานเขาน่าในค่ะ อันนี้เป็นมะเดื่งก้ายนะครับก็เหมือนมือเข้าไปค่ะหนอเ<ทาน>ดี๋ยวปุ่นป่วยปุ้ยก,ก็ลาค่ะหนอใกล้กินเยอะนะครับนี่ยนะเอามะาอ่อยก้ายนะครับ<ท>ห<า>นอเขากล้เผ่กล้มันนะครับีอันน,น,นี้เป็นในเป็นร้านเครื่องล้านอาหารนะครับหนอเครื่องทางกินท้ายยำนะครับหนอกาแฟเขาใช่ไหมครับนี่อันนี้ครับใน,น,นเป็นคือเป็นขั้วน,นะครับหนอ ควรสองโกโ็ขี่ไกว้ยนคะครับเพราะว่าตั้งแต่มีกว้ขันหนอ <What? S 1> นายขายเข้มได้ครับพี่น้องขอ <c oughs> เออ,อ,อคอะหน่ยย้ำมันกันหน่อยนะ <c oughs> บอมไปบ,บอม <c oughs> ยิงกยไก่ให้หนอ <c oughs> นี่ค่ะ <c oughs> อันนี้อันนี้เป็นขีดใครวะหน้าผจะกล้ายอยู่เออ อันอันค่ะพี่น้องเขาค่ะขาคาดอันกาดีต้งปูนต้วเนื้อหนอมาอร่อยค่ะอันนี้เป็นเป็ยนเส้นตั้งในขน้แน่นอนอันนี้เป็นเส้นตั้งะครับพี่น้องเขาค่ะมือตรงไหนก็มือถึงตั้งเกียงไห้ไนเมยไซขนี่กะน้ี่ไห้เมย์ายเขาในขนาน้ในงามด้ค่ะในเป็นตั้งเขาขน้อตั้งเขาดีมากเห่ยวนขนะอันนี้ค่ะอันนี้เป็นตัวสังามมุกค่ะน่ อันนี้ก็เนาะมันเส้นตั้งเข็มไปค่ะเนาะมือก่เข้ามาเส้นตั้งหนนะะี่ครับมือก่เข้ามาตั้งหนขันเนาะมือก่เนาะมือก่เข้ามาตั้งหนนะะี่ครับแต่ก็ไม่เข้าขาตีขึ้นกาตั้งไหนในขัะเนาะตีขึ้นปอกขึ้นตั้งหนน,ะะนี่ครับพี่น้องเขาสวยงามดีขันเนาะเข็กตีขามาตัวตหาหันดีกันคะ่คะเนาะน่ารักขันเนาะเขาขาดตีไถที่กันนั่นนะะี่นีะนะ นายคลายีปนองเขาะนั้นเขาขาดยังก็ดีกัน,กน,กน,กน,นอย่เีกันไหมครับเนาะ